นะครับน้าพามาชมวันนี้นะฮะ Hyundai H One ติดตั้งประตูดูดนะครับ ตอนนี้ทำการรื้อแล้วนะฮะรื้อกรเก่านะครับ ช่างทำการแกะแผงแล้วก็โน่นเนี่ย ช่างอีกคนหนึ่งนะครับกำลังทำการทดสอบก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าติดตั้งในรถนะฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทดสอบก่อนนะครับเข้าไปติดตั้งแล้วถ้ากรไม่ทำงานนะครับ ก็จะเสียเวลาในการติดตั้งในการรื้อเข้าออกอีกนะครับอันนี้ทดสอบกรก่อนเลยนะฮะก็จะมีซ้ายขวานะครับนี่ฮะ อันนี้เป็น กรอนนะครับกรใหม่นะครับกรใหม่ที่ติดออกจากรถนะครับก็มาเชื่อมต่อกับในส่วนของชุด ดูดนะครับมีมอเตอร์เป็นตัวควบคุมนะฮะเดี๋ยวจะให้กดก่อนนะครับตัวนี้ฮะ นี่ฮะกดก่อนใช่ไหมเห็นกรดีดไหมฮะมอเตอร์ทำงานอยู่นะครับมอเตอร์จะสั่งทำงานนะครับอีกทีนึงฮะ กดฮะ สังเกตมอเตอร์วิ่งอยู่นะฮะนี่ครับ มาดูอันนี้อันนึงนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ก่อนทำงานนะครับเดี๋ยวติดตั้งลงรถเสร็จแล้วเรามาดูกันอันนี้เป็นกล่องควบคุมนะครับอันนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะฮะ โดยทั่วไปก็จะเป็นของเอาผาดเลยนะครับ ของ Toyota ซึ่งไม่ค่อยเสียนะฮะตัวนี้สภาพดีเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ Hyundai H One ติดตั้งประตูดูดซ้ายและขวานะครับทดสอบประตูฮะเดี๋ยวจะให้ช่างเปิดนะครับ นี่ฮะเปิดมาปุ๊บอย่าเพิ่งนะฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่อยๆครับ อ่า ไม่ไม่ต้องลากไกลก็ได้ลากใกล้ๆฮะทดสอบประตูดูดครับ นี่ครับดูดเรียบร้อยนะครับอ่ะขอเปิดอีกทีเปิดดูใกล้ๆครับพอครับนิดเดียวฮะ นี่ฮะนี่ฮะดูดนิ่มแบบนี้เลยนะฮะ อีกทีนะฮะขอดูดตรงนี้ให้เห็นเห็นเลยฮะ นี่ครับโอเคครับประตู สไลด์นะครับฝั่ง ด้านซ้ายมือนะฮะ หรือว่าดูดซ้ายนะฮะก่อนดูดมาดูด้านหน้าอันนี้ดูข้างหน้าครับไปเมื่อกี้เราดูด้านหลังไปแล้วมาดูดูดฮะปล่อยข้างหน้าครับปุ๊บนี่ฮะ นี่ฮะแบบนี้เลยดูดนิ่มๆฮะอีกทีนึงครับ โอเคครับดูดนิ่มมากๆเลยฮะ ยิงออกจากโรงงานเลยเสร็จแล้วนะครับพร้อมส่งงานใครใช้ Hyundai H One ต้องการติดประตูดูดมาหาน้าได้เลยครับ